ตำนานการกำเนิดพญานาคตนแรกของโลกพญาอนันตนาคราช พญาอนันตนาคราชคือราชาแห่งพญานาคทั้งปวง อีกทั้งยังเป็นบัลลังก์แห่งพระนารายณ์พญาอนันตนาคราชเป็นผู้มีลักษณะอันน่าอัศจรรย์กล่าวคือมีกายรัศมีเรืองรองมีลำตัวยาวไม่สิ้นสุดจนเล่าขานกันว่าสามารถพันรอบโลกได้ พระองค์จึงมีพระนามแรกเกิดว่าอนันตเสสะเพราะคำว่าอนันตะหมายความว่าอนันต์คือไร้จุดจบ อีกทั้งยังมีเสียงถึง หนึ่งพัน เสียง ทว่าแต่ละเสียงกลับไม่พ่นพิษ แต่พ่นเป็นไฟบรรลัยกันที่เปี่ยมอิทธิเดชมากจนล้างโลกได้ จึงมีหน้าที่เป็นผู้พ่นไฟทำลายล้างโลก เมื่อถึงเวลาที่สิ้นอายุของโลกเพื่อก่อกำเนิดสิ่งใหม่ ชาติกำเนิดของพญาอนันตนาคราชนั้น ถือกำเนิดมาจากพระเทพฤาษีมหากัสยปะเทพบิดรและพระนางกัตลุผู้เป็นพระชายารอง โดยเรื่องราวการกำเนิดของพระองค์นั้นเริ่มจากครั้งหนึ่ง กัสยปะฤาษีให้พระนางวินตา ผู้เป็นชายาเอกและพระนางกัตถรุผู้เป็นชายารอง ขอพรได้คนละหนึ่งข้อ ซึ่งพระนางกัตลุได้ขอพรให้ตนมีลูกมากมาย และขอให้ลูกๆเหล่านั้นมีอิทธิฤทธิ์แปลงกายได้ ขณะที่พระนางวินตา ขอพรให้ตนมีลูกเพียงสองก็พอ แต่ขอให้ลูกทั้งสองนั้นเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มากเหนือผู้ใด รวมถึงลูกๆทั้งหมดของพระนางกัตรุ กัสยปะฤาษีเห็นว่าพระนางวินตาขอพรด้วยความริษยาเช่นนี้ และบังเกิดโทษต่อนางเองในกาลภาคหน้า แต่ก็ต้องให้พรตามที่นางปรารถนา จากนั้นเมื่อพระนางกัตรุตั้งครรภ์และถึงกำหนดคลอด พระนางกัตรุก็คลอดเป็นไข่หนึ่งพันฟองตามที่ขอพรจากพระเทพฤาษี และบุตรตนแรกที่ฟักออกมาคือพญาอนันตนาคราช ลำดับต่อมาคือพญาวาสุกรีนาคราช กล่าวง่ายๆคือพญาอนันตนาคราชเป็นพี่ชายของพญาวาสุกรีนั่นเอง พญาอนันตนาคราชจึงเป็นพญานาคตนแรกของโลก เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนทั้งหลาย มีพลังอำนาจ มากด้วยบารมี และเป็นที่ยอมรับมากที่สุด ดุจดังนามอันยิ่งใหญ่ พญาอนันตนาคราช